เป็นกระดอกแดง ก็ได้อีหยังเลยพี่น้องค่ะ โอ้ย ไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะพี่น้องค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นทำเองนะคะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศฝนตก สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศฝนตกหนาว ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ ตั้งแต่สาวเดือนไปเก็บบลูเบอร์รี่มาเนาะ ตกบ่หยุดบ่หย่อน <laughs> สาวเดือนได้อันไส้กรอกเสียบไม้อย่างดีเลย <laughs> ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกวุ้นเส้นนี่ค่ะ เสียบไม้ อยากกินแบบเสียบไม้เนาะ เห็นอันช่องน้องนุชลาวเฮ็ดกิน แต่ก็อยากกินค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ำมาก็อยากมีแต่กับแกล้มเด้อพี่น้อง <laughs> กับแกล้มอย่างดีกว่ากุจีกับน้ำตาเราอีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามีข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้ เมื่อวานเนี่ยบ่อยู่ท้องค่ะ เพราะว่ากินอันก้อยบักนาวกุ้งสดเนาะ มาเด้อจ้ะ จวด กับแกล้มอย่างดี ครับ เฮ็ดเองเมื่อวานค่ะ ทำเองแซ่บเอง ไส้กรอกหมู แซ่บจ้ะ มันขิงอ่ะ ขิงเป็นหน่อเขาเอาไว้โดนแล้ว แจ่วปลาร้าจ้ำเด้อ ผักชี ผักชี ผักบุ้ง ถั่ว มะเขือ ได้จ้ะ แล้วแบบจ้ำกับ ครับ ข้าวเหนียวนำ บรรยากาศประมาณ 6 โมงแลงกว่าๆ จ้ำปลาแดกก่อน ปลาร้าที่ทำเองค่ะ ครับ จังรส รสวัยรุ่น เป็นหน่อยฝรั่ง อบเอา ครับ ครับ เป็นกระดอกแดง แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง มันฮ้อน มันทำไงบ่ได้ ทำเอง แซ่บเอง อากาศเย็นๆ นั่นแหละ ลวกรสค่ะ เห็ดจะได้ออก อุ๊ย ข้อยก็บ่ได้หิวข้าว ขออภัย แค้นบ่ เลยไปแค้นข้าว เผ็ด เอาพริกนิดหน่อยเผ็ดอ่ะ เอามาโซ่มาอ่าง คือเหรอ เผ็ดกับฮ้อนเนาะ เผ็ดกับฮ้อน แล้วบี้ให้เบิ่งเด้อ วุ้นเส้น กล้องข่อยมันซูมมาแล้วเด้อพี่น้อง มาค่ะ กล้องข่อยมันซูมบ่ แซ่บ ฮ้อนเด้อพี่น้อง นะ กินบ่เบิด กินบ่เบิด กินอันใหม่ละ ขี้มูกไหล มันติดนิสัย <laughs> เป็นภูมิแพ้เนาะ เป็นภูมิแพ้ ฝนตกจามแล้ว อากาศชื้นๆ จามแล้ว ไม่ได้เป็นคือข่อยนะ มาอยู่เมืองนอกมันหนัก มันสิจาม มันสิดูดขี้มูก แบบว่าบ่รู้ตัว คลิปนี้มันไปเร็ว ฮ้อน จะวางกินฮ้อนๆ เนาะ มันแซ่บ อบแล้วก็มากิน ฝนตกริน ปกๆ เลย มันตำบักหุ่งเนาะ บุ้ง อากาศประมาณ 18-19 องศา เย็นชื้น ขิงกับไส้กรอกเข้ากัน นี่ไปแล้วนี่ กินยัง